HOTLINE สายสุขภาพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของรายการ HOTLINE สายสุขภาพนะคะบ่ายวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันค่ะซึ่งเรารู้จักกันดีนะคะว่าเขาทำหน้าที่ในการต่อต้านกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และตัวที่ระบบภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยนะคะสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะที่จะกำจัดสิ่งใหม่ๆที่จะเข้าสู่ร่างกายด้วยนะคะ โดยที่มีตัวหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เหมือนทับหน้าในการคอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา และปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมเขามีสูตรที่เรียกว่าเป็นสูตรในการภูมิคุ้มกันบำบัดที่เรียกว่าสูตร APCO และนวัตกรรม APCOcap ค่ะซึ่งเป็นสูตรงานวิจัยนะคะของคณะนักวิจัย Operation BIM ของ APCO เขาใช้สูตรนี้ในการบำบัดเรื่องของภูมิคุ้มกันที่บกพร่องฟังแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะช่วงหน้าเราคุยกันว่างานวิจัยที่ว่านี้ทำอย่างไรที่สามารถช่วยดูแลบำบัดคนที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ด้วยสูตร APCOcap วันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คือนักวิจัยไทยใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในการกำจัดไวรัสพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ
วันนี้คุณผู้ชมคะเราจะมีทั้งสไลด์มีผลการวิจัยมีตัวอย่างของกราฟแล้วก็ผลการตรวจเลือดต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทันแต่ว่าไล่ตามเราไปแล้วกันนะคะ
ครับ ครับผมจะไปช้าๆนะครับ
ค่ะ เริ่มต้นถามอาจารย์ก่อนว่าภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า APCO หรือว่า AI เนี่ยของคณะนักวิจัย Operation BIM ช่วยผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ยังไงบ้าง
โอเคครับ ภูมิคุ้มกันบกพร่องก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากไวรัส
ค่ะ
ไวรัสตัวนี้มันไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็ บกพร่องเพราะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อภูมิคุ้มกันลดลงไปก็ติดเชื้อโรคอื่นก็เรียกโรคฉวยโอกาส
ค่ะ
แล้วก็จะเสียชีวิตจากโรคฉวยโอกาส
ค่ะ
เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องไม่ได้ฆ่าเรา แต่โรคอื่นต่างหากที่เข้ามาฆ่าเรา
กลุ่มโรคฉวยโอกาส
ครับเพราะฉะนั้น หลักการในการดูแลโรคนี้ก็คือทำให้ไวรัสไม่เพิ่มจนกระทั่งทำให้เม็ดเลือดขาวถูกทำลายจนหมดหรือถูกทำลายจนกระทั่งติดเชื้อฉวยโอกาสนะครับ
ค่ะ
วิธีการที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำมาก็คือ ใช้ยาต้านไวรัส คือทำให้ไวรัสไม่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยการก๊อปปี้ตัวมันเอง
ค่ะ
เมื่อถูกจำกัดจำนวนมันก็ไม่ลุกลาม
ค่ะ
แต่ อาการก็ไม่เกิดขึ้นแต่ว่าไวรัสมันไม่ได้ตาย ไวรัสมันก็เพียงแต่ซุกซ่อนไว้เข้าไปแฝงตัวอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในเม็ดเลือดก็มีนะครับ
แฝงตัวแบบสงบด้วย
ใช่แล้วก็ตรวจก็อาจจะไม่เจอแต่ว่ามันอยู่ในนั้นแหละ เมื่อหยุดใช้ยาต้านไวรัสเมื่อไหร่ มันก็โผล่ขึ้นมาเลยภายใน1 เดือนเนี่ยมันขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแล้วก็อาการก็จะลุกลามใหม่ก็จะติดเชื้อฉวยโอกาสใหม่แล้วก็จะเสียชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการใช้ ยาต้านไวรัสดูแลโรคแพ้ภูมิตัวเองตลอดเวลาเกือบ 40 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จนบัดนี้อาการเหล่านี้มันก็ยังเกิดอยู่ครับจะบอกว่าประสบความสำเร็จได้ไหมในความคิดเห็นของนักวิทยาศาสตร์อย่างผมคิดว่ามันไม่ได้ประสบผลสำเร็จครับ
40 ปีแล้ว
ตั้งแต่เขาค้นพบในปี 1981 นะครับโอเคทีนี้ พอยาต้านไวรัส เมื่อหยุดใช้ เชื้อมันก็เพิ่มกลับมาอย่างรวดเร็วมันก็ต้องใช้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
หยุดไม่ได้ ถ้าหากไม่มีผลข้างเคียงมันก็ไม่เป็นไร แต่ผลข้างเคียงมันมีทั้งระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือทำให้แก่ง่ายตายเร็วนั่นแหละนะครับ
ต้องใช้ไปตลอดชีวิตด้วย
ใช่ครับแล้วคุณภาพชีวิตจะไม่เหมือนคนปกติ
ค่ะ
อายุก็จะสั้นนะครับ มันก็ใน ขณะที่มีผลข้างเคียงสูงอย่างเงี้ย คนที่ติดเชื้อก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จากความที่เขาไม่ประสบผลสำเร็จในการทำให้เชื้อ HIV หมดไป นักภูมิคุ้มกันวิทยานักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเอ๊ะ อย่างนั้นเลยเราถอยมาก้าวหนึ่งดีไหม ทำให้เชื้อ HIV เนี่ย มันหมดฤทธิ์
ค่ะ
ทำให้เชื้อยาต้านภูมิคุ้มกันมันหมดฤทธิ์
ค่ะ
นะครับ ไม่ลุกลามแต่ว่าตรวจไม่เจอ
ค่ะ
แต่มันยังมีอยู่นะอาจจะมีอยู่อาจจะไม่มีอยู่ก็ได้
แต่ตรวจไม่พบ
แต่ตรวจไม่พบนะครับที่สำคัญก็คือไม่ทำให้เกิดโรคและคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติ
ค่ะ
โดยไม่ใช้ยาต้านไวรัสซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียง
ค่ะ
นะครับก็พยายามอย่างนี้มาในระยะ 2-3 ปีหลังมีการแข่งขันกันหลายๆประเทศเลย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
ก็มี ประกาศความสำเร็จบ้างในล
ในลิงใช่ในสัตว์ค่ะ
ิงนะครับ แต่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า
ทางต่างประเทศ
เป็นเวลา 2-3 ปีแล้ว ที่นักวิทยาศาสตร์ไทยทำตรงนี้ได้ โดยใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
หมายถึงทั้งกลุ่ม
สร้าง
Operation BIM นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสร้างผู้ที่มีปัญหาให้มีภูมิคุ้มกันแล้วเอาภูมิคุ้มกันตรงนี้ไปจัดการกับเชื้อ HIV ฆ่าเชื้อ HIV ให้ตายเรามาดูคลิปตรงนี้นะครับ วิธีการทำงานนะครับ ร่างกายติดเชื้อไวรัสแล้ว จากตำหนิที่อยู่บนพื้นผิวของเซลล์ติดเชื้อนั้น เซลล์ T พิฆาตเข้าเกาะติดกับเซลล์ติดเชื้อ แล้วพ่นแกรนไซม์เข้าไปในเซลล์ติดเชื้อ เซลล์ติดเชื้อและไวรัสภายในก็ถูกย่อยสลายไปพร้อมกัน นะครับ
อันนี้คือเซลล์ T พิฆาตที่อาจารย์แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆ
ใช่ครับคือเลือด T cell นั่นแหละนะ ครับครับ
Killer T cell
ก็เป็นวิธีการที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่ในเซลล์นะครับอย่างกรณีก็คือไวรัส มันเข้าไปในร่างกายแล้วมันล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดไม่ได้ครับมันต้องแทรกเข้าไปในเม็ดเลือดขาวหรือเม็ดเลือดในเซลล์ร่างกายเพื่อจะแบ่งตัวในนั้นเพื่อไม่ใช่เพื่อจะก๊อปปี้ตัวมันเองในนั้นเพิ่มจำนวนในนั้น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากปล่อยมันให้มันก๊อปปี้ตัวเลขมันก็จะ เพิ่มจำนวนมากแล้วก็หลุดออกมาจากเซลล์เดิม ก็ไปทำให้เกิดการติดเชื้อที่เซลล์อื่นๆ โรคมันจะขยายไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเช่นนี้เรากระตุ้น Killer T cell เพื่อจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อเพราะเซลล์ติดเชื้อจะมีสัญญาณมีแอนติเจนเรียกว่าตำหนิซึ่งจะส่งสัญญาณไปให้
ค่ะ
Killer T cell รับไว้แล้วก็เข้ามาแล้วเกาะติดแล้วก็พ่นสารแกรนไซม์ก็คือสารที่ย่อยสลายโปรตีน เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ติดเชื้อก็คือโปรตีน ไวรัสที่อยู่ข้างในก็คือโปรตีนเพราะฉะนั้นเซลล์และไวรัสก็ย่อยสลายไปพร้อมกันเป็นจุณไปเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือทางคณะ Operation BIM คิดได้เหรอคะ
อันนี้คือวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
Killer T cell ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นเยอะๆได้โดยปลอดภัยนะครับเป็นเดี๋ยวเราทำตรงนี้ได้โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติโดยมีตัวมังคุดเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ทำได้มาอย่างนี้เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราพบว่ามันทำตรงนี้ได้เรามีข้อพิสูจน์อะไรนะครับ เราก็มีการช่วย ผู้ที่ติดเชื้อนะครับแต่ไม่อยากใช้ยาต้านไวรัส
อยากรู้ว่ามีกลุ่มใครบ้างที่ใช้นวัตกรรมที่ว่านี้
ครับ และมีคนแรกนะครับรายแรกที่ผมจะแสดงตรงนี้บังเอิญเอาเข้ามาสัมภาษณ์ไม่ได้ผมก็จะพูดถึงเท่านั้นก็คือว่า
ค่ะ
เราให้ชื่อว่าคุณเอ็มนะครับ ตรวจไม่พบเชื้อมาแล้วเกินกว่า4ปี โดยไม่ใช่ยาต้านไวรัสนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณเคก็เกินกว่า16เดือนแล้วที่ตรวจไม่พบเชื้อเราตรวจเชื้อเขาทุกๆเดือนนะฮะบางเดือนก็ตรวจ2ครั้งในเวลา15เดือนเนี่ยเราตรวจถึง17ครั้งก็พบว่าไม่มีเชื้อเลยนะครับทั้ง
ค่ะ ค่ะ คือช่วงนี้คือใช้นวัตกรรมที่ว่านี้
ใช่ครับโดยไม่ใช่ยาต้านไวรัสเลยนะครับแล้วรายคุณแอลเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อเป็นเวลา9เดือนแล้วคนเหล่านี้คือเกิดภาวะเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
HIV เชื้อไวรัสเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่องสงบ
Functional Cure
ที่เราเรียกว่า Functional Cure
ค่ะ
นะหมดฤทธิ์แล้วก็สงบคือไม่มีอาการของอาการผิดปกติสุขภาพแข็งแรงทุกอย่าง
ไม่มีอาการเหมือนคนปกติ
เหมือนคนปกติแข็งแรงมากกินได้นอนหลับ
ค่ะ
ผิวสวยหน้าใสอีกต่างหากนะครับโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เรามาดูกราฟกันผมแสดงข้อมูลหมดไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อห้ามอยู่นะครับ
อาจจะดูยากสักหน่อยนะคะอาจารย์อธิบายด้วยค่ะ
นะ ผมจะให้แสดงกราฟให้ดูว่า คนแรกนะครับที่ เกิด Functional Cure รายแรกของโลกเนี่ย มันมีการแสดงค่า เชื้อไวรัสจาก 14,000 นะครับเมื่อก่อนใช้แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ 12 เดือน เชื้อไวรัสเหลือศูนย์
ค่ะ
แล้วจากนั้นศูนย์มาเป็นเวลา 4 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ยาต้านเลยนะครับ
ค่ะ
รายที่2ครับ ไวรัสอยู่ที่ไม่เยอะหรอก80 กว่าเกือบ100เนี่ยนะแต่ไปใช้เวลาเพียง2 เดือนเหลือศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์อย่างนี้มาเรื่อยๆ เป็นเวลา 15 เดือนแล้ว เราตรวจเป็น ทุกๆเดือนบางเดือนก็2 ครั้งเพื่อให้แน่ใจ
หมายถึงตรวจไม่พบไวรัส
นะครับ ตรวจไม่พบเชื้อ
ค่ะ
พยายามอย่างยิ่งก็ตรวจยังไงก็ไม่พบเชื้อนะครับ
ค่ะ
เป็นเวลา 17 ครั้งที่เราตรวจ
ตรวจที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ที่สถาบัน สภากาชาดนะครับ
ค่ะ
ตรวจที่บำราศนราดูรตรวจที่ห้องแลบที่มีมาตรฐานหลายๆแห่งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ และจริงๆรายนี้ข้อมูลใหม่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะครับข้อมูลใหม่กราฟที่เห็นนี่ฮะที่แสดงเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคุณเค
ค่ะ
นี่เป็นการตรวจเดือนที่ 15 ครั้งที่ 17 นะครับ
เดือนที่ 15ครั้งที่17
viral load ของเขาจะเห็นว่าหมายความ ND คือ not detected ไม่มีแล้ว ส่วนเชื้อ HIV เชื้อ HIV ไม่มีแล้วนะครับส่วน
ค่ะ
CD4 ก็อยู่ที่1,000ขึ้นนะครับเพราะ17 ครั้งตรวจไม่พบเชื้อเลยอ่ะ เราจะบอกว่าเชื้อหมดไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าทันใดทันที่คุณตรวจเลือดเขาเขาจะมีแอนติบอดี มี HIV แอนติบอดีนะซึ่งหมายความว่าครั้งหนึ่งคุณเคยติดเชื้อมา
ค่ะ ค่ะ
แต่แอนติบอดีมันจะอยู่กับเราตลอด
ค่ะ
เพราะเมื่อไหร่ที่มีแอนติบอดีคนบอกโอ้คุณติดเชื้อแต่จริงๆเราพยายามตรวจตรวจตรวจแล้ว17 ครั้งก็ไม่เจอ เราจะบอก
หมายถึงเขาอยู่ในภาวะสงบ
ใช่ครับ มันอาจจะหายไปเลยก็ได้ อาจจะหายไปแล้ว
อันนี้ไม่มีใครบอกได้
คือบอกไม่ได้แล้วพูดไม่ได้ เพราะเขามีแอนติบอดีอยู่ไงแล้วก็มีวิธีการที่ทำตรงนี้ได้ด้วยนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ดูกราฟถัดไปค่ะอาจารย์
ข่าวต่อไปนะครับก็มีคนที่ 4คนที่ 4นี่จะเห็นว่าจาก 90,000 ไวรัสนะเหลือศูนย์ภายใน 3 เดือนเอง
ค่ะ
ภายในเวลา3 เดือนนะครับก็ต่อไปเรื่อยๆคือแล้วก็รายที่ 5 นี่จะขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อย รายที่ 5 เนี่ยจะเริ่มจาก 300 กว่า แล้วก็ลงมาที่ 86 แล้วก็ขยับขึ้นไปแล้วก็ดูท่าทางว่า ขยับขึ้นไปเพราะว่าดูแลสุขภาพตัวเองไม่ค่อยดีจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็เหลือศูนย์
อืม
เหล่านี้คือคนที่ functional cure แล้ว
ค่ะ
ภาวะ HIV ภาวะเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่องหมดฤทธิ์แล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วสุขภาพก็แข็งแรงตลอดเวลา
ค่ะ
ทีนี้คนเหล่านี้
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง
อย่างที่ผม แข็งแรงมาก สุขภาพแข็งแรงนะครับออกกำลังกายได้ดีนะครับ
ค่ะ
เราจะบอกว่าเขาปลอดเชื้อแล้วได้ไหมหรือเกิด eradication cure แล้วได้ไหม
ค่ะ
จริงๆเราก็อยากจะบอกว่าอย่างนั้นนะฮะแต่มันพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันมีข้อ
ค่ะ
พิสูจน์
Eradication Cure คือภาวะปลอดเชื้อ
ครับภาวะปลอดเชื้อนะครับทีนี้มาดูต่อไปนะฮะดูมีอีก10รายที่เราอยู่ในระหว่างการทดสอบของเขาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กราฟอีก10รายที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับเห็นว่าค่า ที่ค่าการตรวจเชื้อมันลดลงจากมากไปหาน้อยทุกเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
นะรายที่1ถึง4รายที่4โทษรายที่5ถึง8แล้วรายที่9ถึง10นะทุกรายลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆในที่สุดก็จะมีเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นศูนย์แล้วก็เกิด
ค่ะ
functional cure นะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจของเราตอนนี้มันชัดเจนมากว่าทุกรายเนี่ยถ้าเขาดูแลสุขภาพดีๆนะครับไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสหรอกครับเขาจะตรวจไม่พบเชื้อ
ค่ะ
นะฮะเขาจะตรวจไม่พบเชื้อ
เพราะใช้นวัตกรรมของคณะนักวิจัย Operation BIM
เราสร้างให้เขามาจัดการกับเชื้อ HIV เอง
ค่ะ
นะครับเลยใช้สร้าง Killer T cell ขึ้นมา
เมื่อตรวจไม่พบแบบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสิคะอาจารย์
ก็ครั้งแรกของโลกครับ ขณะที่ ทุกๆแลบ
ทำไมคนยังรู้จักน้อยมากว่านี่เป็นครั้งแรกของโลก
ก็เพราะเราเป็นคนไทยมั้งเพราะสถาบันของรัฐก็ห้ามเราพูดด้วย นะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่อึดอัดนะครับ
ซึ่งวันนี้ที่อาจารย์นำมาให้ดูเยอะๆเพราะต้องการจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นผลการ ที่เขาดีขึ้นจริงๆมีหลักฐาน
ครับ เชิญเข้ามาดูด้วยครับเชิญเข้ามาตรวจเลยครับผมให้ถ้าผิดหนึ่งราย
คุยกับคนไข้ได้ไหม
ผมให้ผิดได้ครับผมแต่เขาจะยอมคุยหรือเปล่า
ว่าที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยใช้นวัตกรรมที่ว่านี้แล้วดีขึ้นจริงๆไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย
ไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ
ถ้ามีการผิดพูดผิดไปแม้แต่รายเดียวผมให้ปรับ10 ล้าน
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
นะครับโอเค
นวัตกรรมที่ว่านี้คืออะไรด้วยแล้วก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกด้วยนะคะพักครู่เดียวค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราพูดคุยกันเรื่องกลุ่มนักวิจัยไทยคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในการดูแลผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องซึ่งอาจารย์ก็นำชาร์ตนำภาพทุกอย่างนำหลักฐานทุกอย่างผู้ป่วยมายืนยันในรายการด้วยว่าได้มีการดูแลเขาจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ทราบว่าอาจารย์จัดตั้งศูนย์ Functional Cure แห่งแรกของโลกให้กับผู้ที่ต้องการมาใช้บริการศูนย์นี้คืออะไรคะ
ครับ จากต่างประเทศ ก็เพื่อที่ให้คนที่ติดเชื้ออยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
ต้องการจะปลอดจากเชื้อโดยไม่ใช้ยาต้านไวรัส ครับก็สามารถที่เข้ามาตรงนี้ได้เราจะดูแลให้เขาปลอดจากเชื้อนะฮะก็คือเชื้อสงบ
ค่ะ ค่ะ
นะหรือหมดฤทธิ์นะครับ
ให้กับทุกคนในโลกนี้ที่จะเข้ามาเลยเหรอคะ
ที่เขามีปัญหาครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นศูนย์แรกของโลก
ทำไมถึงเป็นศูนย์แรกของโลกคะ
ก็ไม่มีคนอื่นทำได้ ก็ไม่มีคนอื่นทำได้
อาจารย์กล้ายืนยันว่าเป็นศูนย์ Functional Cure แห่งแรกของโลก
100% ครับเขาทำสำเร็จได้บ้างในลิงครับ
ค่ะ
เราจะไม่แข่งกับลิงนะฮะเราเอาใช้คนนะฮะโอเคทีนี้ต่อไปครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่เกิด Functional Cure เราช่วยใครบ้าง เราช่วยคนที่ติดเชื้อฉวยโอกาสระยะสุดท้าย
ค่ะ
จากที่เป็นมะเร็งซ้ำขึ้นมาเป็น TB ซ้ำขึ้นมาติดเชื้อราซ้ำขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็หลายรายเดียว
ค่ะ
กลับมีชีวิตเป็นปกติ
ระยะสุดท้ายนี่หลายคนก็คงถอดใจแล้วนะคะอาจารย์หมดหวังแล้วนะ
ได้ ครับแน่นอนครับทีนี้เราไม่มีเวลาที่จะพูดให้เขาพูดรายละเอียดนะครับมีความสนใจยังไงก็โทรเข้าไปถามเราแล้วกันนะครับทีนี้ผมต่อไป
ค่ะ หลายคนเลย
นอกจากว่าเราช่วยผู้ติดเชื้อฉวยโอกาสระยะสุดท้ายแล้วให้รอดชีพมาได้นะครับคนที่อยู่ในภาวะเสี่ยง
ค่ะ
ต่อการติดเชื้อฉวยโอกาสคือมี CD4 ต่ำกว่า
ค่ะ
200 เราเอานำมา 20 ราย
ค่ะ
ทั้ง 20 รายเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเกินกว่า 200 100% คือเซลล์ภูมิคุ้มกัน
CD4 คือ ค่ะ
นะฮะเขาต้องมีมากกว่า 200 ถึงจะ
ถ้าคนปกติต้องมี
มีประมาณ 600 โดยทั่วไปนะครับโอเค
ค่ะ
20 รายก็ CD4 เพิ่มเกินกว่า 200 ภายใน
ค่ะ
1 เดือนนะครับทีนี้ต่อมาแล้วเราช่วยใครอีก ที่บ้านแกด้าจริงๆเป็นบ้านที่เราไปช่วยคือบ้านที่ดูแลเด็กติดเชื้อ
เด็กติดเชื้อ
เด็กกำพร้านะครับ
ค่ะ
เราไปดูแลเด็กเหล่านี้หลังจากที่เราพบว่านวัตกรรมของเราช่วยคนได้แล้วเราก็อยากจะช่วยเด็กเหล่านี้
ค่ะ
เราก็พบว่าประการแรกทีเดียวเด็กที่ติดเชื้อ
ติดเชื้อจากแม่เหรอคะ
จากพ่อแม่ครับ แล้วก็ใช้ยาต้านอยู่นะครับแต่พบว่าคุณภาพชีวิตก็ไม่ชัดเจน
ค่ะ
CD4 ก็ไม่ค่อยได้เพิ่มมากมาย
ค่ะ
เราก็พบว่า 50 ราย CD4 เพิ่มขึ้นทุกรายนะครับ
ค่ะ
กราฟนี่จะเห็นอย่างชัดเจนนะผมสรุปว่าเป็นกราฟนะครับคนรายที่ 1 1 2 3 4 5นะเป็นรายที่1ถึง10แล้วก็ 20 30 40 ก็ทุกรายก็ CD4 ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
CD4 เพิ่มขึ้น
แล้วจากตรงนี้เราก็มี ผู้ที่ติดเชื้อแล้วยังมี โรคฉวยโอกาสซ้ำ
ค่ะ
แม้กระทั่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ค่ะ
เป็นมะเร็งตับนะครับ มีเชื้อราที่ปาก มีทีบีนะฮะ17 ราย
ค่ะ
ภายใน 2-3 เดือนหายหมด อาการหายปัจจุบันก็อยู่ มีชีวิตเป็นปกติทุกคน
สามารถดูแล
จริงๆเนี่ยคุณขวัญใจผู้อำนวยการของศูนย์เนี่ยเขามีคลิป
โรคฉวยโอกาสได้ด้วย ค่ะ
ให้เราให้ มาแสดงนะครับแต่บังเอิญเขาไม่ให้เปิดนะครับไม่เป็นไรก็ผ่านไป
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า บ้านแคด้าเนี่ยก็เป็นบ้านที่เป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อนะครับ
ได้เงินบริจาคใช่ไหมคะ
ได้รับเงินบริจาคเป็นการดำรงการคงอยู่ ของศูนย์นะครับ
ค่ะ
เราก็ช่วยเด็กเหล่านี้ให้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราฟรีมาเป็นปีที่ 8รวมแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
20 ล้านบาทนะครับที่ผ่านมาก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 2-3 ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้ว ค่าใช้จ่ายบางส่วนเราก็สนับสนุนด้วยแต่ภาวะโควิดตรงนี้มันทำให้เงินที่สนับสนุนจากเงินบริจาคมันพร่องลง
ค่ะ พร่องลงค่ะ
ผมก็อยากจะขอแนะนำขอเชิญชวนนะครับว่าท่านผู้ใดที่มีจิตศรัทธานะครับ
ค่ะ
กรุณาช่วยดูแลเด็กเหล่านี้อย่าไปทิ้งเราจะไม่ทิ้งเด็กเหล่านี้นะครับ
ค่ะ เด็กที่ติดเชื้อ
เพราะว่าเขาหายได้แล้วก็สติปัญญาก็ยังดีจะมีโอกาสเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติได้
โอนไปก็ได้ใช่ไหมคะ
โอนโดยตรงไปเลยครับที่แบงก์ไทยพาณิชย์ครับนะฮะที่มี097นะครับ2
แบงก์ไทยพาณิชย์ค่ะ ค่ะ
350 24 264ครับนะครับเดี๋ยวโทรเข้าไปนะฮะเราจะทิ้งเบอร์นี้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี้จากตรงนี้ครับ แล้วเรา สูตรคล้ายๆกันจับกับไอ้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยเราช่วยใครอีก
ค่ะ
เชื้อที่แพร่หลายอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
โควิด
เราก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดได้ ก็หลายร้อยรายที่เราช่วยไม่ติดเด็กที่บ้านแกด้าจากที่เป็นหวัด
ค่ะ
เดือนละปีละหลายๆครั้ง ใช้ไปจากนั้น1 ปีไม่เคยติดหวัดเลย
ค่ะ
คือติดป้องกันเชื้อไวรัสได้แน่นอน
ค่ะ
แล้วผู้บริโภคที่ใช้นวัตกรรมนี้ในการป้องกันโรคนะป้องกันการติดไวรัสก็ทำได้ พนักงานของเรา120 รายนะที่ใช้อยู่3 เดือนก็ไม่ติดเลยนะครับแล้ว เมื่อ 4-5 เดือน 5-6 เดือนที่แล้วที่มีโรคที่บูฮั่นนะครับเราก็ช่วยส่งให้
ค่ะ
หมอที่ จากคุนหมิง
ค่ะ
จากฟอร์ซานที่เดินทางไปช่วยที่อู่ฮั่นได้ใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ ส่งไปให้
ครับทุกคนกลับมาคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติไม่ติดเชื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เขาก็บอกมาว่า โควิดเนี่ยเมืองจีนมาหมดละ หมดกระแสละแต่ว่าอยากจะเอาของเราเนี่ยไปใช้เพิ่มภูมิคุ้มกัน
อืม
ให้กับ พนักงานของรัฐ
ค่ะ
นะฮะที่เกษียณแล้วให้มีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ดีขึ้นและสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อาจารย์คะเวลาใกล้หมดขอถามได้ไหมคะว่านวัตกรรมของอาจารย์ที่ว่าเนี่ย มันมีส่วนสำคัญมีสารสำคัญอะไรถึงสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้
ก็สารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นครับ คือส่วนหนึ่งก็คือมังคุดนะครับแล้วก็คือไปเพิ่ม T เซลล์อย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
รายสุดท้ายครับผมอยากบอกว่าอย่างนี้เป็นคลิปซึ่งเราคงจะไม่มีเวลาแสดงแล้วมั้ง
ค่ะ
นะคุณโรเรนบาร์ลี่
ได้อยู่ค่ะอาจารย์
นะโอเคครับถ้างั้นขอดู
ค่ะ
คลิปของคุณโรเรนบาร์ลี่เลยครับ รายนี้เนี่ยติดเชื้อครับแล้วปัจจุบันหายแล้วครับ
I'm Lauren Barley. I'm a real estate broker from Cocoa Beach, Florida, and I'm 63 years old. I came up to Colorado in the Vail, Colorado area, December the 11th, and I started feeling sick, just a regular bronchial cough and fever, achy, etc. I took a lot of vitamin C and zinc, drank a lot of water to try to kick it. I couldn't kick it, so December 23rd.
โอเคค่ะคนนี้ค่ะอาจารย์ที่เขามีอาการโควิดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ แต่ปัจจุบันนี้หายแล้วนะครับ จริงๆเขาตรวจพบเมื่อตั้งแต่เดือนตั้ง11 ธันวาซึ่งหมายความว่าติดตอนต้นเดือนธันวาหรือปลายกุมภาพันธ์ปลายพฤศจิกา
ค่ะ
โดยเขาไม่รู้ว่าเป็นโควิดเพราะตอนนั้นอเมริกายังไม่รู้จักไม่ได้รู้จักตรงนี้แต่หลังจากนั้นเขาหายแล้วเสร็จแล้วไปตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิคุ้มกันอีกทีก็พบว่าเขามีภูมิคุ้มกันแล้วมีโควิดแล้ว คือ IgM เป็น0
ค่ะ
IgG เป็นบวก
คืออะไรคะ IgM
IgM ก็เป็นภูมิคุ้มกันที่แสดงว่าครั้งหนึ่งเคย ขณะนี้ไม่มีเชื้ออยู่แต่มี IgG เป็นบวกแสดงว่ามีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเคยติดแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ อันนี้ผลตรวจจากอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นะชัดเจนเพราะนั้นก็คือว่านอกจากเราจะป้องกันแล้วเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ช่วยให้หายได้
แสดงว่านวัตกรรมของอาจารย์สามารถดูแลทุกคนที่ต้องการจะป้องกันตัวเองต้องการจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้
คือจะบอกว่าทุกคนหรือเปล่าทุกคนที่เราดูนะฮะแต่คนอื่นที่เราไม่ดูเราไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทุกคนที่อยู่ในภายที่เราใช้ของเราเนี่ยดูแลได้หมด
ค่ะ
แม้แต่พยาบาลบางรายในหลายๆคนนะครับในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้เชื้อไวรัสกำลังระบาดนะคะอาจารย์เราควรดูแลตัวเองยังไงดี
ก็ ไวรัสโรคหวัดจะเข้ามาถาโถม ร่วมกับโรคโควิด เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพก็เริ่มจะหนักขึ้นเพราะฉะนั้นสร้างภูมิคุ้มกันไว้ป้องกันได้แน่นอนเพราะมันไวรัสทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะเราอาจจะไปไวหน่อยแต่ว่าทุกคนน่าจะได้ประมวลทุกอย่าง
ครับ
นะคะแล้วก็น่าจะ รู้ว่าในบ้านเรามีกลุ่มนักวิจัยที่สามารถทำสำเร็จในการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ครับ
ช่วยเหลือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องการจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย
ครับแล้วก็อยากถึงขนาดที่ว่าเราจะตั้งศูนย์แห่งแรกของโลกครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ